เธอมายืนคอยใคร มาคอยป้าอุไรใช่ไหม งามมากค่ะ เห็นไหมคะ งามเหลือเกิน สวยงาม สวยงามมากๆ จัดนะคะ จัด เนี่ย ป่านี้ป้าอุไรก็ไม่เคยมา ก็ลองลุยกันมาสองคนพี่น้อง ถ้ามาคนเดียวก็ไม่กล้า เราก็เดินมาเรื่อยเปื่อย ค่ะ ตัดขา เดี๋ยวเจออีกดอก ดอกนู้นไม่รู้จะใช้ได้ไหม เดี๋ยวป้าพาไปดูนะจ๊ะ ใช้ได้ แข็งปั๋ง จัดค่ะ จัด จัดนะคะ วิยะ วิยะ อะไร อะไร เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ ละอ่อน ละอ่อน สะออน สะออน อร่อย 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 ปิดนะคะ ปิดค่ะ